เพื่อแก่ อาสัพปุริสา ข้า พาบาทบ่มีคำปรารถนาว่าจักหือข้ายังเขาแต่แลพญานิโคธา ได้สดับได้ฟังสันนั้นแล้วจึงยกโทษเฮอแล้วก็แต่งเฮอโปติกะเป็นเสนาบดีแต่โปติกะก็บ่รับเมื่อนั้นพญาก็เฮอลาชตาน ยังฐานันดรมีอำนาจสูงขึ้นไปโปติกะ เมื่อจำเริญกับด้วยบุตตาบุตรีแล้วก็จึงกล่าวสั่งสอนว่า ปุกาละผู้ควรดีคบ ก็มีแก่พญานิโคทะตนเดียวต่ออันบอกควรเข้าไป อาศัยสาคตะเสนา อยู่พญานิโคทะหากเป็นพญานประเสริฐมากนักเป็นที่อยู่เป็นอยู่ในที่สำนักแห่งสาคตะบ่มีความ พระเสริฐสุขอันใดดังนี้และในตา ใน ทัศกะจาทกะพระพุทธเจ้าได้ปรารภยังบริษัทผู้หนึ่ง ได้เลี้ยงปิตามารดาแห่งตนแม่นว่าพระริยาจักใส่โทษสันใส่ยังมารดาแห่งตน สันใดก็ดีก็บ่เจียยังกรรมแห่งพระริยาแห่งตนหือเป็นเหตุแก่พระธรรมเทศนาพระก็จึงนำเอามายังจาทกะอันนี้มาเทศนาสำแดงแก่ภิกขุและบริษัททั้งหลาย ก็จึงตรัสดังนี้ว่าอาทิตกาละเมื่อก่อนยังมีโลกแห่งขกุลพราหมณ์ผู้หนึ่ง อยู่ในเมืองปาราณสีมีชื่อว่า สวิทกะหาเลี้ยงปิตามารดาพ่อแม่แห่งตนแต่ผู้เดียว มาถูกพระริยาเล่าลมฮือคาพ่อแห่งตนเสียอยู่เสมอบ่ขาดนายสวิทกะจึงตอบว่าการฆ่าคน หากเป็นปากรรมอันหนักมากนักแต่แลเราจักฆ่ายังพ่อแห่งเราได้สันใดเมื่อนั้นนางจึงแนะนำอุบาย ว่าในวันพรุ่งนี้ท่านจุงลุกมาแต่เจ้าเข้าไปฟู่จากับโดยพ่อฮือคนต่างหลายได้ยินตัวว่า เงินที่ติดค้างอยู่ที่บ้านปูนกันว่าเราไปเก็บเอาคนเดียวเขาเตียงว่าบ่หือกันว่าต้านกันว่าตายไปเสียแล้วเงินคำก็เตียงว่าจักสูญหายไปเสียบ่ได้ปังเป่าจะแล ลอดวันนาพรุ่งนี้ลูกจักนำเอาพ่อคืนเกียนไปถามในกาละ ที่เกียนผ่านถึงป่าจ้าเป็นที่ฝังศพจุงจุกเกียนนา เลี้ยวคุบคุมไว้ทาในเมื่อสำเร็จแล้วก็เฮอเรียกว่าโจรมาลูกจึงเอาเข้าของ ฐานะแต่นั้นต้านจุงจะขายังพ่อแห่งต้านเสียหือตายแล เอาฝังไว้ในขุมแล้วก็ชำระร่างกายให้หมดใสแล้วจุงปิกขึ้นมาบ้านแดดเตอนายสวิตกะได้ยินคำแห่งนาง หันว่าเป็นอุบายที่ดีก็จริงกระทำการดังนางแต่ว่ากรรมแห่งนางนี้ได้ยินเข้าหูแห่งนาง อันมีอายุได้เจ็ดปีโลกแห่งนางนั้นหากเป็นผู้มีความสลาดลวกแหลม ก็มาคะนิ่งในใจว่าแม่งตนว่าเป็นแม่ผู้ใจหยาบจ้า มาจุหือป้อปาเอายังปู่ของเราจักกะตำเกียนะ หาจักกะตำเปียน เกิดขวางไว้กันว่าถึงเวลาพ่อจักแจง อยู่บนเกียนก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนเกียนตัวแม่นว่าพ่อ หาจักกะตำเขียนกล่าวติเตียนกล่าวเฮาเท่าใดเจ้าก็บ่ยอมก็จึงจำเป็นที่เอาไปตัวเองเมื่อไปถึงป่าจ้าพ่อก็ลงจากเขียนก็ถือเอายังเสียมไปขุดขุมในที่ลับตา ที่หนึ่งกุมารผู้นั้นก็ลงไปตัวกะตำเหมือนดังบ่รู้อย่างใดแล้วก็จึงกล่าวถามยังพ่อแห่งตนว่าข้าแด่พ่อเป็นเจ้า อันว่ามันนกและมันมือเสียและมันอ่อนก็บ่มีในที่นี้พ่อหากมีความประสงค์อย่างใดนั่นจา จึงได้มาขุดขุมไว้ที่กลางป่าจ้าที่นี้จาพ่อจึงตอบว่าดูกาลาโลกอันว่าปู่แห่งเจ้า หากถวยเท่าสลามากนักแล้วท่านก็ได้รับความทุกข์โดยเปียทิโลกา หากมาเบียดเบียนนะ ครอบงำอยู่บ่ขาดวันนี้พ่อจักฟังปู่แห่งเจ้าเสียในขุมที่นี้เพราะว่าปู่แห่งเจ้า บ่มีการยินดีอยู่กับโดยชีวิตแห่งท่านจะแลเมื่อกุมารน้อยได้ยินพ่อจาสันนั้นแล้วก็จึงกล่าวว่ากำกึดแห่งพ่อกระทำสันนี้หากเป็นปาปกรรม อันหนักที่พ่อจักได้รับสยองตอบเมื่อไปโลนเพราะว่าการกระทำหยาบช้าทารุณเมื่อเด็กน้อยกล่าวสันเนแล้วจึงกำเอายังเสียม จากมือพ่อแห่งตนก็กระทำดังจะขุดขุมแถมตีหนึ่งเมื่อนั้นพ่อแห่งเจ้าจึงถามว่าเจ้าจะขุดขุมโดยเหตุอย่างใดจา ลูกก็จึงตอบว่าข้าแด่พ่อแม่นว่าพ่อแก่เท่าจะลาแล้วพ่อก็จักได้รับกรรมอย่างนั้นเสมอกันกับด้วยโลกพ่องจาแล ลูกก็จักกระทำสังกหา เพียเลียพ่อเหมือนดังนี้จะแลแต่ว่าลูกก็บอกกาจักห้ามพ่อ ที่อันมากระทำยังกรรมอันเป็นบาปสันนี้ใดก็จริงได้กล่าวกรรมเปรียบเทียมไว้สันนี้ข้าแด่พ่อสาวิทกะผู้ใดมีใจอันบาปหากมาเบียดเบียนนะ ยังปิตามารดาผู้บอกกาตามไล่ปุกกะละผู้นั้นกันว่ากายะแตกสุนเตียนยอม ว่าจังได้ไปเกิดในนรกก็มีบ่มีกำสลังสงสัยแต่แลปุกกะละผู้ใดได้จำเดิน เลี้ยงดูพอกไว้ปฏิบัติยังปู่ยังปิตามารดาแห่งตนด้วยข้าวน้ำแด่ปุกกะละผู้นั้นกันว่ามีชีวิตจิตใจออกไปแล้วจากกายสังขารวิญญาณ เตียงว่าจังใดไปเกิดในสุคติสวรรค์คันเทวโลกเมืองฟ้าก็มีแลบ่สงสัยแต่และนายสวิตกะได้ฟังธรรมเทศนา แห่งโลกตนแล้วก็จึงกล่าวว่าดูกาลาลูกลับแก่พ่อเจ้าบ่เป็นคนสังกะหะแก่พ่อก็หาบ่ได้ที่แท้ก็คือเจ้าได้สังกะหะช่วยเหลือเพียแผ่แก่พ่อจะแล เพราะว่าพ่อได้ถูกแม่แห่งเจ้าเล่งหือพ่อกาตามกามันหยาบจ้าสันนี้และในเมื่อเจ้ากุมารผู้เป็นโลกได้สดับดับฟังยังกำพ่อแห่งตนก็จึงกล่าวว่า ยิงผู้ใดมีบ่พาเสดถือว่าเป็นพระริยาแห่งพ่อและเป็นแม่แห่งผู้บังเกิดแห่งข้า ของ ลูกและของพ่อก็ควร ดีไล่หนียิงผู้นั้นฮือออกไปเสียจากเรียนแห่งตนเสียกันว่าบ่ไล่ไปเสียยิงก็เตียงว่า จับนำเอาความทุกข์อันอื่นมาใส่ฮือพ่อแถมเมื่อนั้นพ่อก็จึงปาเอาโลกมายังเกีย นะ ที่พ่อหากนั่งทาอยู่ก็ขับเกียนพี่ขึ้นมาสู่บ้านก็ซ้ำมาถูกพระดีญา ด่าต่างๆนานาเพราะมาเล็งหันยังพ่อผัวยังบ่ตายเตื้อส่วนอันว่าใจผู้เป็นสามีกาก็บอกกล่าวกรรมอันใด แล้วก็เข้าไปบุบตีแล้วก็ไล่ออกจากบ้านก็ฮือได้ บ่ฮือได้เข้ามาแถมยิงผู้นั้นก็ได้สัดเส ไปอาศัยอยู่กับเจ้าบ้านอยู่มาได้สองสามวันลูกก็จึงกล่าวกับด้วยพ่อแห่งตนว่าอันว่าแม่แห่งลูกก็ยังบ่ลูกกึดอันใดจุงไปแสวงหา ยังยิงผู้อื่นมาแถมเที่ยในเมื่อในกาลเมื่อพ่อมาถึงเรียนแล้วก็จึงกล่าวว่ายิงคนที่บ่ประเสริฐอันเป็นพระดิญาแห่งพ่อ และเป็นแม่แห่งผู้บังเกิดเก่าแห่งโลกยิ่งใจบาปผู้นั้นหากถูกทรมานเป็นดังนาง ที่ถูกกวนจ้างหากฝึกหืออยู่ในอำนาจหืออ่อนย่อไปเสียจากความสวกาสหาว ได้พลิกขึ้นมาสู่บ้านเลี้ยนแถมก็มีแลกันว่าได้แสดงธรรมเทศนาแล้วก็จึงปาไปเอาอย่างแม่แห่งตน พลิกขึ้นมาสู่เรียนแล้วนางก็ได้สุมาลาโทษกับด้วยผัวและพ่อผัวแห่งตนก็ตั้งใจปฏิบัติรักษา มีสกาละและมีสกาละอันอ่อนน้อมบ่เมียนแต่ปังก่อนไปหลังปั๊มเปงยังตานะศีละกันว่าจุติตาจากเมืองคน ก็ได้เอาวิญญาณตนไปบังเกิดในสุคติสวรรคเทวโลกก็มีวันนั้นวิสัชนายังพระธรรมเทศนา ในทัศกะนิบาตยาทกะผูกทวนสองก็บังคมสมเด็จเสด็จ